สวัสดีข้างคลองครับพี่น้อง สวัสดีวันที่หนึ่งพฤษภาหกแปด ดอกไมยราบครับวันนั้นเห็นตัวตอมดอก เอ่อกระทุกโลกข้างคลอง ขับมาไม่เห็นตัวครับมาเห็นตัวตอมดอกไมยราบครับนู่นดอก เอ่อ หางนกยูง ตอมไปทั่วเลยครับ ถึง ดอก ดอกนี่ก็ตอมนะครับ สีม่วงม่วง แต่เห็นแต่มิมตอม ไมยราบครับ เห็นตัวอยู่สองตัวหายไปแล้ววะเออนี่มาแล้ว มาแล้ว อันนู้นเป็นดอก หางนกยูง อืมกวนกันอีกเอา ไป เอาเกสรครับ ดอกไมยราบ เกสรเอาเกสรเริ่มเต็มขาแล้ว มีหน่อยตัวต้องเล่งครับเข้าสู่ฤดูกาลตามตัวแล้ว ไป ปอด โอ้โห มุฮี แถบป่ายูคานะผมว่าเลยครับเมื่อคู่นี้บินนี่ สายเหมือนฟันเลื่อย ไม่เช็ด <laughs> เกือบตั้งตัวไม่ทัน หายแล้ว มีอยู่สองตัว ไปดู จักอยู่ตรงไหน จับจุดได้ไม่รู้นี่ จำแค่ต้นยูคาสูง นั่นก็เป็นโค้งครับอีก โค้งอีกเส้นหนึ่ง เป็นบ้านคนหรือเปล่าเนาะทางนู้น หรือว่าเพิ่งอยู่ต้นยาง ไป นู่นแหละ เลยป่ายูคาไปนู่นแหละ เห็นตัวเดียวซะด้วย ไปแบบไม่เช็ด อู้ยตาลอย่างรก อยู่ตาเนอะ โอ้โห หาผึ่งไปเรื่อยๆครับวันนี้ เห็นตรงไหนก็ตี ไม่เห็นก็ช่างมัน ไป หนึ่งกิโลได้แล้ว จะต้องเลยอีก ก็ผึ้งนานี่หากินไกลครับอยู่ที่ดอกไม้ด้วย อุ้ย ไกลคัน ก็มาดูตามคลองแล้วครับไม่เห็นรัง เดี๋ยวจะไปต่ออีกน่าจะเป็นมูลหรือเปล่านะ สองกิโลน่าจะถึงอยู่ ไม่ แกก็ไกลเกิน นู่น ดอกหางนกยูงอยู่นู่น ไปต่อ ข้างหน้าขอให้เห็น ตัวผึ้ง มาตรงนี้ครับพี่น้องมีตัวเขาออกอยู่ยังไม่เห็นรังเลย มองดู จากด้านบนนะครับ เห็นตัวเขาออกเลยลงมา นี่นะครับเขาออกตรงพุ่มดำๆนี่เลย เห็นรังยังเนาะ ตรงนี้เป็นดอกมะข่าแต่ครับดอกไมยราบผึ้งบินเข้าบ้านโอ้ อยู่หัวคลองอย่างไกลหมู่บ้านยังบินเข้าบ้าน คือรอยใครเดินมา เห็นไหม รอยรองเท้านี่ โอ้แล้วมันก็น่าอยู่จ้า โอ้ดูกิ่งดู ไหนหลังอยู่ตรงไหน แวบเข้าตรงนี้ แวบเข้าตรงนี้ แวบแวบ เออ ยังไม่อยากจะเห็นรังเลย อย่าสะเทือนหลายเด้อ ขอร้อง ไม่ตุกกิ่งดู เอาล่ะอยู่ทางซ้ายนะ ไหนล่ะ ยังไม่อยากจะเห็นรังเลย โอ้โอ้ เสียงอะไร ฮะ เสียงอะไร จักเสียงอะไรหรอกในดิน เฮ้ยเฮ้ยเสียงขู่ อุ้ยรังอย่างใหญ่พี่น้อง เฮ้ย เสียงขู่ เห็นแล้ว โอ้ยยังต่ำ อ๋อเดี๋ยวจะซูมครับ เอาละ โอ้ยังต่ำ หาบนอยู่เอากินวะ เหมือนรังเก๋เลย ทำครบ เดี๋ยวเจอกันครับ เตรียมอุปกรณ์สักครู่ อ่ะ ลุยเลย โอ้อยู่ต่ำๆแบบนี้ ชอบแล้ว เหมือนจะแก่เลย ไม่มีใครเห็น ยังไงล่ะ แก่จริงเลย หืม น้ำล่ะโอ้ยลำยังใหญ่ อือหัวน้ำสวย ไอ้ตาเขาโพะ อยู่ยังแก่เลย อยู่แบบนี้ไม่มีใครเห็น โอ้ยหัวน้ำใหญ่เลย หัวน้ำใหญ่ เอา โอ้ยนะแก อืม อืมหัวน้ำเลย เออ ล่าง อยู่จนล่าง ล่างล่าง เออล่างยังใหญ่หัวน้ำสวยอยู่ดียังได้น้ำเบิ่ง อืม ตอนนี้มีน้ำไหมเนาะ โอ้โหอยู่เป็นล่างเลย อืม ตรงนี้ไม่มีน้ำ หยอดรังไหมไม่มี หนอนผีเสื้อ ไว้ อ่ะไปจะน้ำครับอ่ะตั้งกล้องครับ อ่ะ ลุย เฮ้ยมีแต่มาไล่ อ่ะ คือมีน้ำ หยอดล่างอยู่ตั้งหากตรงนี้ยังว่าอยู่ ไหนๆผึ้งก็มาอยู่แล้ว อ่ะทุ่งใหม่ครับพี่น้องมุดทุ่งใหม่ กลับมาได้เจอผึ้งหลาง หยอดลังหรอก อ้าวหยอดรังดันเลย รังด้านนี้ด้านเดียว อ่ะกินได้กินไป แค่นี้ รัง ทางไหน โอ้ อืมหนอน ผีเสื้อ จะมีหัวหน้า จะล่างเลยอ่ะ ไม่ เดินหาก่อนไม่เห็นตัว อ๋อ อ่ะพอแล้วครับพี่น้องดูดอกมะข่าแต้ครับ ด้านบนไม่มีตัวเลยครับ ไม่มีตัวผึ้งเลย พอได้ลังเดียวครับเกือบล่าง อันนี้ดอก มะข่าแต้ เดี๋ยวจักสองโล เกือบสองโล พออีก มีคนสั่งเป็นโลด้วย สองโลประมาณสองโลแล้วก็โลหนึ่ง เป็นก้อนนะ ถ้าเป็นก้อนก็ดีเหมือนกันครับจะได้ไม่ต้องขันส่งไวดี ก็ได้มาอย่างนี้ก็ส่งเลย แพ็คใส่กล่อง ใส่กล่องไอ้กล่องเอ่อสี่เหลี่ยมก็ได้วงกลมก็ได้ แล้วก็ใส่กล่องกระดาษอีกทีหนึ่ง สองชั้น ก็ได้ส่งเลย จะได้ไม่ต้องคั่นไวดีครับออเดอร์เป็นขวด จะเยอะกว่าเป็นก้อนเป็นก้อนส่วนมากไม่ค่อยมีออเดอร์มาก ก็พอครับพี่น้อง <laughs> ก็เอาตะกร้ามากะวะ ก็หวังว่าจะได้ลังไม่ได้ลังเลยครับถึงช่วงนี้เปลี่ยน เปลี่ยนเออเปลี่ยนดอกไม้ครับเปลี่ยนฤดูนั่นแหละ มันเป็นดอก มะข่าแต้ แล้วก็ดอก ถกลก ดอกหางนกยูง ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็ดอกเมื่อเช้านี่ตามตัวดอก เอ่อไมยราบเอาแต่เกสรครับมันเอาแต่เกสรแต่บินยังไกลครับ หาดูหมดแล้ว เหลืออยู่แต่ในบ้านคนแหละยังไม่ได้หา ชัวร์แหละครับยังไงก็อยู่ในบ้านคน อ่ะพอครับพี่น้องอยู่ต่ำๆเลยวันนี้ไม่มีใครเห็น แน่นอนเลยครับไม่มีใครเห็น <laughs> ลังลังไม่ได้เลยลังเกือบล่าง อีกไม่กี่วันแล้วครับเดี๋ยวก็ล่างละไม่น่าจะเกินอาทิตย์ ล่างแน่นอน มันจะเปลี่ยนฤดูครับ เอ่อผึ้งมาใหม่สำหรับผึ้งมาใหม่ก็ใหม่แบบใหม่จวด อันนั้นก็เราก็มีความหวังก็เลยไม่ได้ทายครับเพราะมันยังมีความหวังอยู่ อันไหนที่ อยู่ใกล้ทางไอ้เนี่ยผมจะถ่ายอยู่อ่ะพอครับพี่น้อง ผมพอได้น้ำอยู่สองกิโลประมาณนั้น พอครับล่างเกือบล่างเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ